สวัสดีครับ พวกเราครับนักแสดงจากซีรีส์เรื่อง Good Old Days ครับเรื่องนี้นะครับก็เป็นเกี่ยวกับร้านร้านหนึ่งครับที่ขายของเก่าครับผมแล้วก็จะมีลูกค้าเนี่ยเอาของที่ที่มีความทรงจำเกี่ยวกับมัน แล้วก็เป็นของเก่าของตัวเองอะครับเอามาขายที่ร้าน ซึ่งผมก็จะเป็นเจ้าของร้านครับแต่ว่าเราจะไม่ซื้อมั่วซั่ว เราจะต้องให้เขาเล่าเรื่องราวของเขามาก่อนครับซึ่งในอ่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยก็จะเล่าตามคู่ต่างๆเลยครับ
สวัสดีครับ จอสเวียครับ รับบทเป็นบอมครับ ในซีรีส์ตอน Road to Regret ครับผมแล้วก็เล่นคู่กับน้ำตาลแล้วก็เคครับสำหรับเรื่องนี้ก็เอ่อของเก่าเนี่ยก็คือรถครับ ซึ่งเป็นรถของคุณแม่ของตัวไก่อ่ะไก่เล่าสิ
ค่ะน้ำตาลนะคะรับบทเป็นไก่ค่ะ แล้วก็มีน้องชายคนหนึ่งชื่อว่าก๊อตก็คือเคนะคะ ซึ่งในเรื่องเนี่ยจะเล่าเกี่ยวกับเป็นเหมือนแบบ road trip ของไก่ก๊อตแล้วก็บอมที่ที่จะนำรถเนี่ยไปคืนญาติ ซึ่งซึ่งก็มีเหตุผลในการที่จะต้องนำรถเนี่ยไปแลกกับของบางอย่างมา ซึ่งรถเนี่ยเป็นเหมือนของชิ้นสุดท้ายที่มีค่าที่สุดของแม่ค่ะ
ครับไบร์ทวชิรวิชญ์ครับรับบทเป็นโต้งครับซีรีส์ Good Old Days ตอน Our Soundtrack ครับ
สวัสดีค่ะต้าเหนิงค่ะรับบทเป็นกิฟค่ะ
ก็เราสองคนนะครับในเรื่องก็เป็นนักเรียนที่สนิทกันมากๆ บ้านอยู่ใกล้กันรู้จักกันตั้งแต่เด็ก แล้วก็มีความฝันร่วมกันว่าเราสองคนเนี่ยจะต้องเป็นวงดนตรีที่ยิ่งใหญ่ จะต้องเอ่อประสบความสำเร็จในด้านดนตรีมีความฝันด้วยกัน แล้วเราก็มีสิ่งของชิ้นหนึ่งที่เป็นเป็นเหมือนสิ่งของที่มีความทรงจำร่วมกันของเรา ก็คือกีตาร์ที่เราซื้อด้วยกันก็เหมือนเป็นกีตาร์ที่แบบจะพาเราไปถึงความฝันอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมันเจอเรื่องราวหลาย ๆ อย่างเข้ามาให้พวกเราไปเชิญทั้งสองคนมันก็ทำให้เส้นทางมันเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยครับ
แล้วว่าแต่ว่าระหว่างทางมันก็จะมีเรื่องของ relationship ต่างๆ ที่เกิดขึ้น แล้วก็มีการพัฒนาของตัวละครตั้งแต่เด็กจนโตเลยค่ะ ก็อยากให้ติดตามดู แล้วก็เราจะมีเพลง
ใช่เราจะมีเพลงด้วยร้องด้วยกันด้วยครับแล้วก็มีเพลงที่เป็นเพลงเดี่ยวของผมด้วยฝากติดตามด้วยครับ
ใช่ค่ะ
ตอนของพิมนะคะ เป็นตอน Somewhere Only We Belong ค่ะ พิมก็รับบทเป็นไหม ก็เป็นเด็กม หก ที่กำลัง entrance เข้ามหาลัยค่ะ แล้วก็ไปเจอกับเฮที่เป็นเจ้าของร้านเกมค่ะ
ด้วยความบังเอิญที่น้องเขาเข้ามาที่ร้านครับแล้วเขาก็เห็นเราเล่นเกมสนุกมากเขาก็รู้สึกว่าเขาอยากเล่นด้วย และทีนี้ก็คือเขาอยากจะเอาชนะเราให้ได้ครับก็เลยทำให้เราได้เจอกันแทบทุกวันเลยครับแต่ก็จะมีเรื่องราวทำให้เราต้องห่างกันครับก็ต้องมาดูว่าจะเป็นยังไงครับ
สวัสดีค่ะไอ้รับบทเป็นเพียงค่ะ เพียงก็เป็นเด็กต่างจังหวัดที่พ่อแม่เปิดร้านล้างฟิล์มนะคะ แล้วก็มีเพื่อนสนิทก็คือพี่เต
ส่วนเต้นะครับรับบทเป็นแจ๊บนะครับก็จะเป็นเพื่อนอ่าเป็น boy next door นะครับในวัยเด็กของของเพียงก็คือแบบเติบโตมาด้วยกัน แต่ว่ามีเรื่องให้ต้องห่างหายกันไป แต่ความทรงจำทั้งหมดมันก็อยู่ในม้วนฟิล์มอะไรเงี้ยซึ่งจริง ๆ เรื่องหลักๆเนี่ยก็คือแบบเป็นชีวิตที่มันต้องถึงจุดที่ต้องเลือกของเพียงหลายๆจุดนะครับทั้งจุดที่เขาต้องเลือกชีวิตในกรุงที่เขาจะไปตามฝันชีวิตทำงานของเขา หรือว่ากลับมาอยู่กับที่บ้านสานต่องานที่บ้านแล้วก็อยู่กับเพื่อนที่เขาแบบที่ผูกพันอะไรเงี้ยครับ
เอ่อของวินนะครับรับบทเป็นแมวนะครับคู่กับพี่แพชยานิดนะครับรับบทเป็นมิวนะครับผมก็เรื่องราวของวินก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับนักศึกษาสองคนนะครับที่มีความฝันที่อยากจะแต่งงานกันครับแต่ว่าด้วยฐานะที่แตกต่างครับทำให้เกิดอุปสรรคมากมายเลยนะครับก็อยากติดตามนะครับว่าจะเอาชนะอุปสรรคนั้นได้ยังไงครับ
สิ่งของของผมน่าจะเป็นพวกเครื่องดนตรีต่างๆครับเพราะว่าทุกวันนี้จะไม่ค่อยได้ไปแตะมันมากเท่าไหร่ครับผมช่วงที่เราอินอยู่กับมันมากที่สุดน่าจะเป็นช่วงตอนเรียนมัธยมปลายครับแล้วก็มันทำให้เรา remind ตัวเองว่าเออเราอยากกลับมาเล่นดนตรีอยากกลับมาซ้อมมาออดิชั่นเหมือนเมื่อก่อนอะไรเงี้ยครับ
อันนี้น่าจะฟังดูแปลกนะเวย์โปรตีน
ทุกวันนี้ไม่ค่อยได้กินแล้วแข็งแรงพอแล้ว
ก็ยังกินอยู่
โอเค
แต่มันมันทำให้เรารู้สึกว่าเออมันเป็นสิ่งที่ตอนที่เราเริ่มเล่นฟิตเนสอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันเป็น identity ของเราเลยก็ทำให้รู้สึกว่าเออเราเหมือนฟิตเนสกีฬาอะไรเงี้ยมันทำให้เราแบบมีวินัยแล้วก็สามารถส่งต่อในหลาย ๆ เรื่องอะไรเงี้ยครับ
ของผมก็เป็นกระเป๋าถักใบเล็ก ๆ ที่คุณย่าถักให้ตอนเด็กครับแบบซองเล็ก ๆ อะไรเงี้ยคือย่าชอบถักถักอะไรเงี้ยเวลาเราก็จะเก็บใบนี้ไว้อยู่คือแบบไม่ไม่ใช้แล้วกลัวหายเพราะชอบทำของหาย แต่ว่าเวลาเห็นอะไรที่เป็นแนวๆเนี้ยก็อยากจะชอบซื้อเก็บมาอะไรเงี้ยเพราะนึกถึงคุณย่าอะไรครับ
ของผมครับก็เป็นเป็นแหวนครับเป็นแหวนอันหนึ่งที่อาม่าให้ตั้งแต่ตอนเด็กครับ
แต่แหวนวงนั้นเพชรประมาณสิบกะรัตนะครับ
ใช่สิบสองเออล้อเล่น
ค่ะของไอ้ก็เป็นนาฬิกาแล้วกันค่ะเป็นนาฬิกาที่คุณแม่ให้มาก็เป็นนาฬิกาที่คุณแม่ซื้อตอนที่เขาทำงานเก็บเงินแล้วก็ ตอนนี้เขาก็เอามาให้เราใส่ต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ของพิมพ์ก็เป็นกล้องฟิล์มที่พังไปแล้วค่ะก็ทำให้พิมพ์นึกถึง moment ช่วงที่แบบพิมพ์ยกกล้องขึ้นมาถ่ายก็เป็นช่วงเวลาที่ดีมากค่ะ
ของน้ำตาลก็เป็นกางเกงที่คุณแม่ซื้อให้ตอนเด็กๆค่ะแต่ว่าเราไม่เคยใส่เลยเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบแต่ก็แบบเป็นของที่แบบไม่อยากให้มันหายไปเลยเราก็ไม่อยากทิ้งหรือบริจาคเพราะมันแบบมีคุณค่าทางใจค่ะ
ค่ะของหนูก็จะเป็นอัลบั้มรูปถ่ายค่ะเพราะว่าเวลาเราเปิดดูมันจะพาเราย้อนกลับไปในแบบตอนเด็กๆแล้วก็มีสมาชิกครอบครัวที่แบบเหมือนตอนนี้ไม่อยู่แล้วอะไรแล้วเราก็จะไปกลับไปเจอเขาได้ในอัลบั้มรูปถ่ายค่ะ
ของผมคงเป็น ไอ จี ที่ผมถ่ายรูปอะครับแบบว่ามันจะแบบบันทึกความทรงจำของผมไว้มันชื่อ I saw it before ก็คือแบบฉันเห็นสิ่งนี้มาแล้วเวลาแล้วผมเป็นคนขี้ลืมแบบผมจะจำไม่ค่อยได้ว่าชีวิตผมเจออะไรมาบ้างแล้วผมก็ไปชอบไปไล่ย้อนดูว่าแบบฉันไปทำอะไรมาบ้างนะอะไรเงี้ยก็เป็นเหมือนที่เก็บความทรงจำของผม ครับของชิ้นไหนที่หายแล้วอยากได้คืนเหรอครับของผมน่าจะเป็นกล้องฟิล์มตัวแรกครับกล้องฟิล์มตัวแรกที่เราเริ่มถ่ายรูปตอนแรกๆเลยอะไรเงี้ยแล้วมันแบบมันเป็นกล้องที่เก็บ moment ดีๆไว้เยอะมากมันสร้างมันสร้างความทรงจำดีๆให้ผมเยอะมากแต่รูปมันยังอยู่แหละแต่ว่ากล้องมันหายไปแล้วเราอยากได้กล้องตัวนั้นคืน ครับ
ของผมเป็นรองเท้าบาสครับที่ได้มาตอนอายุประมาณ สิบห้า สิบหก ที่เป็นนักบาสจากต่างประเทศที่เขามาตอนนั้นเราเห็นเขาแข่งแล้วก็เขาเก่งมากเราเห็นเขาเป็นไอดอลเลยเราเราได้มีโอกาสไปคุยกับเขาแล้วเขาก็สอนอะไรเราเยอะมากแล้วเขาก็ให้รองเท้าเป็นรองเท้าบาสคู่สีส้มแสดๆเลยครับคู่หนึ่งตอนนี้มันหายไปแล้วครับก็อยากจะเอามาเก็บไว้เพื่อแบบเป็นแรงบันดาลใจว่าเออครั้งหนึ่งแบบมีคนที่เรามองเป็นไอดอลเขาให้ของเราอะไรเงี้ยครับ
ของที่หายไปแล้วรู้สึกเสียดายถึงวันนี้แหละครับเป็นเงินได้ไหม มันหายแล้วมันเสียดายนะจริงๆแล้วผมไม่ค่อยมีของที่เราแบบ ไม่ไม่ไม่เงินก็ไม่ค่อยมีใช่ไม่ไม่ค่อยเห็นค่าในสิ่งของมากเท่าไหร่ครับก็จะมีแต่กำไลอันเนี้ยครับที่คุณพ่อเคยให้ซึ่งมันเคยหายเพราะว่าละครบางเรื่องก็จะไม่ให้ใส่ใช่ครับเราก็จะถอดเก็บเอาไว้อะไรเงี้ยครับซึ่งมีอยู่ครั้งหนึ่งมันหาไม่เจอก็คือพลิกบ้านหาทุกอย่างเลยสุดท้ายก็คือเจออยู่ในกระเป๋าอีกใบหนึ่งอะไรเงี้ยครับก็เลยน่าจะมีประมาณนี้ครับ
ของผมเป็นพวกของสะสมที่หายไปครับอย่างอย่างมีกันดั้มที่หายไปตอนน้ำท่วมใช่ไหมครับก็อยากจะได้กลับมาใหม่แล้วก็นึกขึ้นได้อีกอย่างหนึ่งคือเหรียญสิบเหรียญสิบพิเศษที่เป็นลายแบบนึกออกมันจะเป็นลายแบบเหรียญสิบที่ไม่ปกติอ่ะ
เออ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 อ่าใช่ใช่ใช่
ตอนนั้นสะสมได้ประมาณสิบห้าสิบหกเหรียญก็เยอะๆใช่ไหมครับแล้วน้องเอาไปซื้อคลัชเกียร์ก็เลยโมโหมากก็เลยหายไปเลย
ถ้าของที่หายแล้วอยากได้กลับคืนมายังคิดไม่ออกครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นของที่หายแล้วจะรู้สึกว่าอยากได้กลับคืนมาก็คือแว่นตาครับเพราะว่าเพิ่งไปทำเลสิกมาแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองมีมีความทรงจำกับแว่นตานั้นเยอะมากเพราะว่าเราต้องใส่มันทุกวันใช่ไหมครับแต่ว่าพอตอนนี้เราทำเลสิกเราไม่ต้องใส่แล้วครับ
จริงๆแล้วแหวนวงเนี้ยเคยหายแล้ว แต่ว่าเราได้มันกลับคืนมาแล้วค่ะ ก็รู้สึกว่าไม่ไม่อยากให้หายอีก เพราะว่าก็เป็นของที่เราได้มาจากคนที่สำคัญ แต่ว่าตอนนั้นที่หายก็ไปซื้ออันใหม่ให้ตัวเอง <laughs> แต่ว่าความรู้สึกมันก็ไม่เหมือนกัน โชคดีว่าสุดท้ายก็หาเจอค่ะ
ก็ของพิมพ์ก็เป็นปากกาลามี่ที่สวิชหัวได้เป็นปากกากับดินสอก็เป็น <laughs> เป็นความภูมิใจวัยเด็กค่ะชอบมาก
เอาจริงนึกไม่ออกอ่ะเผลอๆก็ลืมยังไม่รู้เลยว่าของหายไปแล้วอะไรคือมันเป็นของที่แบบอาจจะไม่ได้สำคัญมากอะไรเงี้ยถ้าถ้าถามอ่ะจริงๆพอนั่งคิดว่าเออทุกคนมีเป็นของอ่ะถ้าอยากได้อะไรกลับมาคงเป็นแบบตัวตนที่มันเคยหายไปความสดใสที่ที่เคยมีเลยอยากได้ความสดใสตรงนั้นกลับมา
ดีว่ะ
มงปะ
โคตรดีเลยอะ
มงเท่งมงเท่งมง
<laughs> งงงงง
ตัวแทนจากจังหวัดอะไรคะเนี่ยคนนี้
อยุธยา
ค่ะของหนูจะเป็นผ้ากอดเพราะว่าตอนเด็กจะติดผ้ากอดมากตอนนี้น้องหายไปแล้ว
ยังไงก็ผมฝากติดตามซีรีส์เรื่อง Good Old Day ด้วยนะครับผมก็เป็นร้านที่จะทำให้ทุกๆคน remind ถึงความทรงจำต่างๆครับคนดูก็จะได้รู้สึกถึงความทรงจำที่ตัวเองมีด้วยเหมือนกันครับยังไงฝากด้วยนะครับดูได้ที่ไหนนะครับ
บน Disney Plus Hotstar ค่ะ เก่งมาก
ลูกบอลลูกนี้ เคยเป็นของคนคนหนึ่งมาก่อนนะครับ